มีประเด็นให้ติดตามกันแบบรายวันเลยทีเดียวนะครับสำหรับสาวเป้ยปานวาดโดยเฉพาะประเด็นก่อนหน้านี้นะครับที่อดีตสามีอย่างป๊อปนิธิบุญยรัตกรินที่ออกมาโพสต์ภาพคู่กับอดีตภรรยาขณะที่เป้ยกำลังเข้าโรงพยาบาลพร้อมข้อความระบุว่าอย่าเพิ่งตายนะเดี๋ยวไม่มีคนเลี้ยงลูกพร้อมกับใส่แฮชแท็กว่าแท็ก IG นางไม่ได้นางบล็อกอยู่ล่าสุดเลยครับสาวเป้ยปานวาดออกมาเปิดใจกับข่าวสดบันเทิงนะครับว่าแคปชั่นที่เขาเขียนคือจริงๆป๊อปกับเป้ยเราคบกันมา12ปีมันเหมือนเป็นเพื่อนกันแล้วเวลาคุยกันเป็นคนชอบแหย่กันอยู่แล้วไม่เป้ยปากเสียก็เขาปากเสียมันเป็นเรื่องธรรมดาเรารู้ว่าจุดประสงค์และความหวังดีของเขาคืออะไรเขาเป็นคนพาเป้ยไปโรงพยาบาลเขาเป็นคนไปนั่งฟังหมอพูดถึงขั้นตอนการรักษาเป้ยว่าต้องทำอย่างไรคนเราถ้าเขาอยากให้เราตายจริงๆเขาไม่เป็นห่วงเป้ยเขาคงไม่มาดูแลหรอกแคปชั่นมันอาจจะดูโหดร้ายแต่เนื้อแท้เขาไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นเราคุยกันแบบนี้อยู่แล้วแบบกวนๆเมื่อถามว่าแต่ใครที่เห็นแคปชั่นก็มีสะดุ้งนะสาวเป้ยก็บอกว่าใช่ค่ะมีแต่คนแคปและส่งมาให้เป้ยและก็ขอโอกาสแก้ต่างแทนเขาเรารู้อยู่แล้วว่าจุดประสงค์ของเขาไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นแน่นอนเมื่อถามว่ามันมีการคาดเดากันว่าป๊อปไม่ได้พิมพ์แต่เป็นคนอื่นใช้มือถือเขาพิมพ์หรือเปล่าเป้ยก็บอกว่าไม่มีค่ะเขาต้องให้เกียรติเราเขาไม่ทำอะไรแบบนั้นกับเป้ยหรอกให้ใครมาพิมพ์แคปชั่นแทนเขาแต่ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงความรู้สึกของเป้ยแค่อยากอธิบายว่าความสัมพันธ์ระหว่างเป้ยกับป๊อปเราเป็นเหมือนเพื่อนกันขณะเดียวกันครับคุณผู้ชมอีกหนึ่งประเด็นก่อนหน้านี้นะครับหลังจากชาวเน็ตเนี่ยเข้าไปแซวภาพที่เป้ยปานวาดไปร่วมงานปาร์ตี้วันเกิดของเพื่อนรักอย่างครีมเปรมสินีแต่ในภาพมีหนุ่มยืนข้างๆพร้อมกับมีสติกเกอร์รูปหมีแปะปิดบังใบหน้าเอาไว้แถมงานนี้เจ้าของวันเกิดยังแซวเพื่อนอีกว่ารักนะจะมีผัวกี่คนก็รักนะทำเอาแฟนคลับฮือฮาและก็มีการคาดเดาว่าหรือว่าหนุ่มคนนี้จะเป็นรักใหม่ของสาวเป้ยหลังจากที่เธอโสดได้ไม่นานซึ่งล่าสุดเลยครับสาวเป้ยก็มาเปิดใจผ่านในเอนเตอร์เทนถึงเรื่องหนุ่มหน้าสติกเกอร์หมีว่าเป็นเพียงพี่ที่รู้จักเท่านั้นส่วนที่เอาสติกเกอร์ตุ๊กตาหมีแปะเอาไว้เพราะวันนั้นหน้าเขาดูเหนื่อยหน้าไม่ได้เลยไม่รอดเลยเอาสติกเกอร์มาแปะให้เขาเขาไม่พร้อมออกสื่อทุกคนไม่ต้องจับประเด็นว่าเขายืนข้างเป้ยถ้าเป็นคนที่คุยหรือเป็นแฟนจริงๆคงไม่ลงหรอกค่ะไม่ลงให้ใครได้เห็นหรอกเพราะมันยังไม่ถึงเวลาที่จะได้ลงไม่ต้องไปสืบหาอะไรทั้งนั้นว่าเป็นใครย้ำตรงนี้ถ้ามีจะไม่ลงไม่เปิดค่ะตอนนี้ยังโสดแต่มีทั้งในและก็นอกวงการมาขายขนมจีบแต่ยังไม่รีบร้อนอะไรตอนนี้เราโฟกัสที่ลูกทั้งสองคนเป็นหลักเท่านั้น